เฮ้ย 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 ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย นี่เราอยู่ห้องนายเผด็จเหรอ เรามาอยู่ห้องนายเผด็จได้ยังไงอะ มีแฟนแล้วด้วยเหรอ
เอ้าตื่นแล้วเหรอคุณ
นี่ คุณพาฉันมาอยู่ที่บ้านคุณทำไม
เอ้าก็คุณเล่นเมาล้มพับไปอย่างนั้นคุณอยากจะให้ผมพาคุณไปไหนไม่ทราบครับ ถ้าเกิดผมพาคุณกลับไปบ้านในสภาพอย่างนั้นผมไม่โดนพ่อคุณยิงตายอะครับ เอ้าจะไปไหนครับคุณ
ฉันจะกลับบ้าน
เดี๋ยวผมไปส่ง
ไม่ต้อง ฉันกลับเองได้ค่ะไม่ต้องยุ่ง
อ้าวตื่นแล้วเหรอคะ ดีขึ้นหรือยังคะกำลังจะเอาชาอุ่นๆไปให้ดื่มอยู่
เออ ค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ ฉันมารบกวนที่บ้านนะคะ แต่ว่าคุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ
เข้าใจผิด เข้าใจผิดเรื่องอะไรเหรอคะ
คือฉันกับคุณเผด็จเนี่ย เราไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะคะ คือไม่ได้มีความสนิทสนมกันฉันชู้สาว เออไม่ใช่ค่ะคือว่าคือฉันกำลังจะหมายความว่า ให้คุณสบายใจได้ค่ะเพราะว่า ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับแฟนคุณ
อ๋อ <laughs> เข้าใจผิดเรื่องนี้นี่เอง จริงๆแล้วก็ กำลังจะเข้าใจผิดๆอยู่เหมือนกันแล้วนะคะว่าเผด็จเนี่ยเขาพาผู้หญิงมาที่บ้านโดยที่ไม่ขออนุญาตล่วงหน้าก่อน เพราะตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยเผด็จไม่เคยพาผู้หญิงคนไหนเข้ามาในบ้านเลยมีคุณเป็นคนแรก
อ๋อคือไม่ไม่ใช่นะคะไม่ใช่คืออย่างนี้นะคะคือว่าคือถ้าคุณจะหึงฉันเนี่ยคุณหึงผิดคนละค่ะเพราะว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรกับคุณเผด็จค่ะคือมันเป็น
พี่เพดาเขาจะไปหึงคุณทำไมครับ เขาอาจจะดีใจด้วยซ้ำไป ถ้าผมจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักทีจริงไหมครับพี่ครับ
อืมจ้าพ่อคาสโนว่า
เออ พี่สาวคุณเหรอ
ก็ใช่นะสิครับ นี่พี่พดาพี่สาวของผม แล้วคุณคิดว่าเป็นใครไม่ทราบครับ
แล้วทำไมคุณไม่บอกฉันตั้งแต่แรกล่ะ
คุณไม่ได้ถาม
เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
งั้นลาเลยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
อ้าว อ้าวเดี๋ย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 วสิแล้วจะกลับยังไงล่ะจ๊ะ
ก็ให้ผมไปส่งไงครับ
เอาไม่เป็นไรค่ะ ฉันกลับแท็กซี่เองได้
ในเมืองไปส่งคุณนุการดาให้ถึงบ้านเลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ที่นี่ยินดีต้อนรับคุณเสมอนะครับคุณนุช
ขอบคุณมากค่ะ
อ้าว ใช่ครับ
พรุ่งนี้แกสองคนตามประกบผู้หญิงคนนั้นไว้นะ และพามาหาฉัน
ครับท่าน